สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า 3 กับ 6 5 กับ 8 เนาะ 30 31 35 36 38 60 61 63 65 68 ไม่งั้นก็จับคู่ไปกลับเอานะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ 36 กับ 58 35 กับ 86 68 35 53 135 735 535 935 อย่างนี้ก็ได้เนาะ 260 460 860 ต่อไปบ่าย 8 กับ 1 3 กับ 6 80 81 83 86 60 61 63 68 นะคะ จับคู่กับ 81 กับ 36 83 กับ 16 381 783 136 685 จับคู่กับ 81 18 36 63 61 16 เช้ากับบ่ายเลขมาเหมือนกันเนอะจับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ